เฮ้ย วันๆเนี่ยเมย์เสียเวลาไปกับการ mindless scrolling หรือว่าการไถฟีดโซเชียลมีเดียไปเยอะมากๆ
แต่รู้สึกว่าการที่เราไม่ใช้โซเชียลมีเดีย เวลาเหลือไปทำอย่างอื่นเยอะมาก
แต่ที่แน่ๆนะ2วันที่ผ่านมานอนดีมาก
ตอนกินข้าวเย็นกันก็คือคุยกันแบบ be present ต่อหน้ากันจริงๆ ก็อยากชวนทุกคนมาลองทำ social media detox ดู การที่เราไม่ค่อยรู้เรื่องของคนอื่น มันทำให้เรารู้จักเองมากขึ้นจริงๆ การที่เราได้มา reflect อะไรแบบนี้มันจะทำให้เราใช้ชีวิตแบบมี alignment แล้วก็ตื่นมาอย่างมีความสุขแล้วก็มีความหมายมากขึ้น
เออโอเค ฉันจะไม่ใช้โซเชียลมีเดียต่อไป
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง MSHAPPYDIET ช่องที่จะชวนให้ทุกคนมีความสุขในการดูแลตัวเองในทุกๆวันนะคะ episode นี้ก็คือพิเศษมากเมย์มานั่งอยู่ที่ปราณบุรีค่ะ ลมดีมากๆ เพราะฝนกำลังตกปรอยๆเลยค่ะ episode เนี้ยเกิดขึ้นเพราะว่าเมย์เดินเข้ามาในโรงแรมเนี้ยชื่อลาเอนาตูนะ แล้วก็มันเป็นโรงแรมเล็กๆ มีแค่ 12 ห้องค่ะ มีผืนนา มีทะเล แล้วมันสงบมากๆ แล้วตอนที่ทัวร์โรงแรมอะค่ะ พี่พนักงานเขาเล่าให้ฟังว่าที่เนี่ยยังมี ecosystems หรือว่าธรรมชาติที่อุดมสมบูรณ์มากๆ เหมือนเมื่อวานเมย์ไปดูทะเล มีกระบองเพชรด้วยอะทุกคน เดี๋ยวไปถ่ายรูปมาให้นะคะ แล้วก็มีตัวอะไรก็ไม่รู้อะที่มันแบบเป็นสัตว์อะไรก็ไม่รู้ที่ไม่เคยเห็นมาก่อน เมย์ก็เลยมีไอเดียว่า เฮ้ย วันๆเนี่ยอยู่ในเมืองอะเมย์เสียเวลาไปกับการ mindless scrolling หรือว่าการไถฟีดโซเชียลมีเดียไปเยอะมากๆ ก็เลยมาอยู่ที่เนี่ย4คืนเนาะ เมย์ก็เลยอยากจะบอกกับตัวเองว่านอกจากการไปวิปัสสนาแล้วอะเมย์ไม่เคยมีโอกาสไหนในชีวิตเลยที่แบบหยุดการใช้โซเชียลมีเดียจริงๆ แล้วแบบเอาจริงๆทุกคนลองมาสังเกตตัวเองดูเนาะ เราไถฟีดทีไรอะจะไถแค่รูปเนี้ยมันชอบกลายเป็นครึ่งชั่วโมงหรือ1ชั่วโมงทุกที แล้วเมื่อวานเมย์ก็เลยได้ไปโหลดแอปอันนึงที่มา analyze screen time ของเราอะค่ะ เขาบอกว่าวันวันนึงอะเมย์หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาดูอะมากกว่า100ครั้งอะทุกคน มันเป็นตัวเลขที่ค่อนข้างจะแบบ ridiculous แล้วอะแบบ <laughs> คือเข้าใจนะว่าเมย์ทำงานกับโซเชียลมีเดียใช่ไหมคะ โดยเฉพาะช่วงเนี้ยที่แบบกลับมาปั้น MSHAPPYDIET Instagram อย่างจริงจังอะต้องมอนิเตอร์คอนเทนต์อยู่ตลอดเวลาแบบเฮ้ยอันนี้ฉันลงไป1ชั่วโมงแล้วมันดีไหมนะ ไม่ดีโอเคเอาออกมาเอามา edit ใหม่อะไรแบบเนี้ยมันเหนื่อยเหมือนกันนะ ก็เลยจะถือโอกาสเนี้ยค่ะเป็น4วันที่จะได้มาแบบ reset ไปโหลดแอปมาเลยเพื่อการบล็อกโซเชียลมีเดีย ก็คือจะไม่มีการใช้ Facebook Instagram แล้วก็ TikTok ตลอด 4 สัปดาห์ ซึ่งถามว่าเสี่ยงหรือว่ามีความแบบคันไหม ก็แน่นอนอย่างที่บอกเนอะว่างานหลักของเมย์ก็คือการ build ช่อง MSHAPPYDIET Plantogenic อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่เมย์คิดดูแค่ 4 วันทุกคนมันเป็นเวลาที่สั้นมากของทั้งปีของทั้งชีวิตอะบางทีอะการที่เราจมอยู่กับอะไรมากๆอะสิ่งที่เราคิดว่ามันเป็นเรื่องใหญ่ในโลกของเราอะเมื่อซูมเอามาเยอะๆมันเป็นอะไรที่แบบเล็กมากเลยทุกคนแค่4วันไม่เห็นเป็นไรเลย ก็เชื่อว่ามันจะโอเค เมื่อเช้าตื่นมาก็ยังเป็น routine เดิมนะคะ ดื่มน้ำอุ่น นั่งสมาธิ mindful movement แล้วคือแบบออกไปทำที่สนามหญ้าหน้าห้องอ่ะ มันแบบโอ้โห อากาศดีฟินมาก แล้วเสร็จแล้วก็เปลี่ยนชุดนะคะ ตอนนี้กำลังรออาหารเช้าก็เลยถือมาอัด intro เปิดให้เพื่อนๆดูเลยแล้วกัน แต่ตอนรออาหารเช้าเนี่ยทุกคน คือเมย์ schedule post no social media ไปเมื่อแบบ 8:30 เมื่อเช้า มันก็มีความแบบ อยากรู้ว่าโพสต์นี้มันจะ perform หรือเปล่า แต่ด้วยความที่เราแบบล็อกแอปไว้แล้วนะคะ เราก็จะไม่สามารถเปิดดูได้ มันก็เลยเหลือเวลาเยอะมาก ก็เลยต้องพกหนังสือมาด้วย 2 เล่มนะคะ เป็น word search ที่เมย์คุ้นเคย นั่งแบบ word search เหมือนแบบพวก grandparents ในหนังเลยอะไรอย่างเงี้ย แต่จริงๆเมย์ติดมากเลยนะ ทำให้แบบใช้โทรศัพท์น้อยลงไปเยอะมากๆ แล้วก็เอา Kindle มาด้วย ตอนนี้กำลังอ่านหนังสือเรื่อง Worth It หรือ Worthy อะไรประมาณเนี้ย เกี่ยวกับการสร้างคุณค่าในตัวเอง ก็อย่างที่เพื่อนๆอาจจะเห็นไปแล้วใน episode ที่แล้วนะคะ เมย์กำลัง launch class Discovering You เป็น four aspect of self love เนาะ มันจะมีเรื่องแบบ self compassion self awareness self esteem แล้วก็ self care คือเมย์ก็เรียนพวกนี้มาเยอะมากๆแล้ว แต่ว่าก็ยังอ่านเรื่อยๆอยู่ตลอดเวลาเนาะ เผื่อมี angle ใหม่หรือ aspect ใหม่ๆที่จะเอามาแชร์กับทุกคนได้อะค่ะ แผนของวันนี้ไม่มีอะไรเลย ตอนแรกอะจะทำเป็น Digital Detox ไม่ใช้เครื่องมืออิเล็กทรอนิกส์เลย แต่ฮัลโหลไม่ได้นะคะ วันนี้วันพฤหัส พรุ่งนี้วันศุกร์ ทีมยังทำงานอยู่ เดี๋ยวทุกคนติดต่อฉันไม่ได้ มันจะเดือดร้อนเกินค่ะ ก็เลยเอาเป็นแค่ Social Media ก่อนละกัน อย่างวันเนี้ยบ่าย 3 โมงก็คือมีประชุมมี con call อีกแล้วค่ะ ก็เอาที่เราได้ เอาที่เราไหว แล้วก็เอาไม่เดือดร้อนคนอื่นด้วย เดี๋ยวจะมา check in เรื่อยๆนะว่ามันรู้สึกคันมือไหม รู้สึก โอเค ฝนตกหนักมาก เราไปห้องอาหารกันดีกว่าค่ะ ก็ตอนนี้ก็ผ่านมาครึ่งวันของ Day 1 นะคะ เมื่อเช้าก็คือ โอ้โห ไม่ได้เล่นโซเชียลมีเดียมันมีสติกับเวลากลับมาเหลือเยอะจริงๆนะทุกคน ก็คือหลังกินข้าวเช้าเสร็จใช่ไหมคะ ฝนก็ตก ก็เลยไปนั่งอยู่ริมสระน้ำ ดูฝนเป็นหยดๆเลยอะ แล้วก็แบบรู้สึกอยากเขียน journal ก็เลยเอามาเขียนค่ะ แล้วก็กลับมาแช่น้ำอุ่นที่ห้องที่ออนเซ็น แล้วก็ เมื่อแบบเที่ยงเกือบเที่ยงเพราะว่านี้มันครึ้มๆฝนตกใช่ไหมคะ ก็เลยไปเดินชายหาด แล้วมันมีพวกเปลือกหอยต่างๆเยอะมาก ก็เลยเดินไปสำรวจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไปเก็บมาแล้วก็เอามาทำเหมือนแมนดาล่า แล้วก็นั่งดูแมนดาล่าของตัวเอง สวยจังเลย แล้วช่วงเที่ยงเนี่ยเนาะ ก็แขกในโรงแรมคนอื่นก็ไม่รู้อยู่ indoor อยู่ในแอร์มั้ง เมย์ก็เลยได้แบบเหมือนสวนโรงแรมเป็นของตัวเองเลยอะค่ะ แล้วก็หาดก็คือเป็น private ก็เลยแบบเฮ้ย เหมือนหาดและทะเลเป็นของฉัน คือเงียบสงบมากๆ แล้วตอนนี้อย่างที่บอกว่าเมย์ไม่สามารถทำ Digital Detox ได้ เดี๋ยวเมย์ก็ต้องเช็ค draft ของ YouTube เนี่ยแหละค่ะ เดี๋ยวก็ต้องมีประชุมด้วย แต่จริงๆอะ ตอนแรกๆมันก็แบบคันมือนะ อยากไปเช็คดูว่าแบบโซเชียลมีเดียมีใครทักมาหาเราไหมหรืออะไรแบบเนี้ย แต่เอาจริงๆมันชินแล้วอะ แล้วมันก็โล่งดี คือเมื่อกี้เปิดอีเมลมาก็แบบ <tsk> ฉันจะพิมพ์ไปแบบ Instagram ดีไหม
ดูบนแบบเบราว์เซอร์ก็ได้อะไรเงี้ย แต่ก็แบบเฮ้ยไม่เอาดีกว่า แค่แบบ 4 วันเอง แต่ LINE อะไรเงี้ยยังใช้ได้อยู่เนาะ เพราะว่ามีคนมาตามงานพยายามจะ launch product ใหม่อะไรเงี้ยค่ะ ก็เลยยังต้องตอบเขาอยู่ ก็เนี่ยรู้สึกเป็น balance ที่ดีมาเที่ยวแบบไม่ต้องไปวิปัสสนา คือเราไม่ต้องแบบปลีกวิเวกขนาดนั้น ยังใช้ชีวิตปกติได้ แต่แค่แบบพักใจพักกายเลยจริงๆ ก็ so far so good แต่ว่านี่แค่ครึ่งของวันแรกเองทุกคน เดี๋ยวคืนนี้อย่างเงี้ย พรุ่งนี้กับวันอาทิตย์เงี้ย จะมาเล่าให้ฟังว่ามี changes อะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวไปเช็ค draft ก่อน มาอัปเดตชีวิตนะคะ ตอนนี้ก็ 4 โมงครึ่งแล้ว happy มากทุกคน ไม่ได้คิดถึงโซเชียลมีเดียขนาดนั้นเลย เมื่อกี้เพิ่งทำ con call เสร็จไปชั่วโมงกว่านะคะ ตอนแรกก็แบบ เฮ้ย เขาส่งลิงก์ IG มากดเข้าไปแป๊บเดียว เฮ้ย ดูไม่ได้นะ ต้องรีบปิดอะไรอย่างเงี้ย ก็ไม่ค่อยคิดถึงขนาดนั้นนะ เอาจริงๆ มาโชว์ให้ดูค่ะ ในโทรศัพท์เมย์เนี่ย เข้าไม่ได้เลย เมย์ไปดาวน์โหลดแอปอันนึงมา แล้วเนี่ย IG มันจะเป็นแบบสีห้ามกดอยู่ แล้วถ้าเกิดเรากดเข้าไปอ่ะ มันก็จะเนี่ย กดไม่ได้เป็นแบบนี้ค่ะ <laughs> ปลอดภัยนะคะ เข้าไม่ได้จริงๆ มีเวลาทำอะไรเยอะมาก เขียน journal ไปเยอะมากๆ ไม่คิดว่าตัวเองจะมานั่งเขียน journal ได้เยอะขนาดเนี้ย แล้วเนี่ยดูสิคะ มานั่งดูคลื่น ถอดรองเท้าเหยียบหญ้า แฮปปี้มากเลย
ทุกคนเพิ่งกินข้าวเย็นเสร็จ แล้วตอนนี้ก็คือ 2 ทุ่ม กลับมาที่ห้อง แล้วมันรู้สึกว่างมาก สิ่งแรกที่ทำก็คือหยิบโทรศัพท์กดไปที่แอป IG อยากไปถ่ายแล้วก็อ้าวโดนล็อกอยู่ ก็คือมีความคันมือมาก เรามันก็ติดมือถือระดับหนึ่งจริงๆนะคะ ก็เลยอยากจับกล้องมาเล่าให้ฟังว่าตอนกลางวันที่เราได้อยู่นอกห้องเนี่ยมันก็โอเคอยู่นะ มีธรรมชาติ มีกิจกรรมให้เล่น เอ้ยวันนี้ตอนเย็นไปแบบหาหอยสนุกมาก เพื่อนที่เป็นเจ้าของโรงแรมที่เนี่ยค่ะ เขาเอาหนังสือมาพอดีไปซื้อหนังสือเกี่ยวกับหอยสปีชีส์ต่างๆ แล้วเราก็เลยไปหามันหาสมบัติเลยว่าแบบหาดข้างหน้าโรงแรมเนี่ยมันมีหอยชนิดไหนบ้าง เอามาเรียงแล้วก็เอามาเทียบดูว่าเอ๊ะมันใช่สปีชีส์ไหมนะ สนุกมากแบบไม่ได้ทำอะไรอย่างงี้มานานมากแล้ว น่าจะอยู่ที่หาดไปเกือบ2ชั่วโมงอะ รู้สึกแบบสนุกมากไม่เห็นต้องใช้โทรศัพท์เลยอะไรเงี้ย แต่พอเรากลับมาอยู่ในห้อง มันก็แบบเงียบเหงามาก เมื่อกี้ก็เกือบแบบเปิด YouTube ดูหนังแล้ว แต่ไม่ๆๆฉันจะแบบพยายามเลี่ยงอิเล็กทรอนิกส์เดี๋ยวจะเอาหนังสือมาอ่าน เอา journal มาเขียนดีกว่า ก็คืนนี้เป็นคืนที่2เนาะ เมย์มานอนคนเดียว2คืน แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้สามีจะตามมาแล้ว เพราะว่าเสาร์อาทิตย์อะเขาจะมีเวิร์กช็อปเกี่ยวกับ sleep therapy อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ชวนต้นไม้คุณสามีมาด้วยนะคะ คันมือจริง แต่รู้สึกว่าการที่เราไม่ใช้โซเชียลมีเดีย เวลาเหลือไปทำอย่างอื่นเยอะมาก แล้วก็ไม่เจ็บตาเลยวันเนี้ย รู้สึกว่าเห็นสิ่งรอบตัวชัดขึ้นมากขึ้นจริงๆ วันนี้มีนกเงือกด้วยงงมาก ไม่เคยคิดว่าหัวหินปราณบุรีมันจะมีนกเงือกอะ แล้วเพื่อนบอกว่าเขาก็เพิ่งเคยเห็นวันแรกเหมือนกัน การที่จะมีนกเงือกมาได้เนี่ย ก็ต้องแปลว่าธรรมชาติที่นี่มันอุดมสมบูรณ์มากๆ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ โอเค ฉันจะไม่ใช้โซเชียลมีเดียต่อไป เย้
ฮัลโหลทุกคน Day 2 นะคะ เพิ่งรู้ตัวว่าทั้งวันยังไม่ได้มารายงาน vlog เลยว่า Social Media Detox ของเราเป็นยังไงบ้าง เมื่อคืนคือแอบรู้สึกผิดมาก ใช้ IG ไม่ได้ใช่ไหมคะ แล้วมันรู้สึกว่างมาก ตอนกลางคืนอะไรอย่างเงี้ย หลังจากคุยกับสามีเสร็จออนไลน์ หลังจาก FaceTime กับสามีเสร็จอะ ก็เลยนั่งไถพวกแบบแอปช้อปปิ้งอะ ไม่ว่าจะแบบของไทยหรือต่างประเทศ ไม่ได้ตั้งใจจะซื้ออะไรนะ แต่แบบไม่มีอะไรทำก็เลยนั่งไถ สักพักคือเลยได้สติ เอาคอมมานั่งคุยกับ ChatGPT ให้เขาถามแบบ reflective journal prompt มันดีมากเลยอะ ทำให้เรารู้จักตัวเองทั้งในด้านความคิดด้านการทำงาน การใช้ชีวิตอะไรอย่างเงี้ย เมื่อเช้าก็เลยทำต่อ ก็สนุกดีค่ะ ก็วันนี้นอกจากแบบคุยกับทีมใน LINE เนาะ ก็เนี่ยได้ทำงานกับตัวเอง แบบพวก reflection ว่าเราเป้าหมายในชีวิตคืออะไร เหนื่อยเมื่อไหร่ก็เนี่ยลงไปแช่ออนเซ็น ฝนตกทั้งวันเลยวันเนี้ย ฝนปรอยๆเมื่อไหร่เมย์ก็เนี่ยเดินออกไปชายหาดเก็บหอยมาอีกแล้ว ไม่รู้เป็นอะไรกับหอยค่ะ เก็บทั้งวันเลย มันสวยดี วันนี้คุณสามีจะมาแล้วค่ะ ตอนเย็นจะไม่เหงาแล้วนะคะ ไม่ได้แบบ คันไม้คันมือ
คืออะไรเจคอบ อ๋อโอเค มันไม่สุภาพนะ การที่เราโชว์เนี่ย
ฮัลโหลค่ะทุกคน วันนี้ก็เป็น Day 3 ของ Social Media Detox ของเมย์นะคะ จะบอกว่าติดใจสงบมาก คุณสามีถามว่ารู้ข่าวนั่นนู่นนี่ไหม ไม่รู้อะไรเลย เพราะว่าหนังสือพิมพ์ก็ไม่ได้อ่านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เมื่อวานหลังจากที่เราได้มาอัปเดตกันนะคะ ทางโรงแรมก็ให้พี่พนักงานพาไปแถวบ้านเขา ไปเก็บหินสี เป็นความรู้ใหม่มาก คือหินบางประเภทมันจะมีพิกเมนต์สี เอามาระบายแทนสีเทียนได้เลย หรือว่าผสมน้ำก็คือใช้เป็นสีไม้ได้แบบเจ๋งมาก แล้วก็ไปเก็บดอกไม้ดอกเฟื่องฟ้าอะไรอย่างเงี้ย เอามาแบบถูกับกระดาษออกมาเป็นสีได้เลยแบบเจ๋งมากนะคะ เมย์ก็เลยแบบได้นั่งทำ artwork อยู่ตรงนี้หน้าห้องโรงแรมตัวเองเนี่ย รู้สึกเหมือนที่นี่เป็นบ้านตัวเองมากเลยค่ะ แล้วสามีก็มาถึงเมื่อคืนเนาะ ก็ไม่ได้ใช้โซเชียลมีเดีย เพราะฉะนั้นตอนกินข้าวเย็นกันก็คือคุยกันแบบ be present ต่อหน้ากันจริงๆ ตื่นมาทั้งวันวันนี้ก็ไม่ได้ใช้อิเล็กทรอนิกส์มาก เพราะว่าไม่ต้องทำงานแล้วค่ะ ก็เนี่ยนั่งอ่านหนังสืออยู่ตรงนี้ทั้งวันเลย เบื่อเมื่อยเมื่อไหร่ก็คือเดินลงหาด ไปแช่น้ำทะเล หรือไม่ก็เดินไปหาเปลือกหอยที่มันสวยๆแปลกๆ วันนี้ก็เจอหอยอันนึงที่มีรูปดอกไม้อยู่ตรงกลางสวยมากเลยทุกคนไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อนเลยค่ะ ไปลองถ่ายรูปไปถาม Google เขาบอกว่าชื่อว่า coins หรือว่าเอ้ย see dollars หรืออะไรก็ไม่รู้ เหมือนเจอสมบัติยังไงก็ไม่รู้ค่ะ ก็อยากชวนทุกคนมาลองทำ social media detox ดู การที่เราไม่ค่อยรู้เรื่องของคนอื่น มันทำให้เรารู้จักตัวเองมากขึ้นจริง ๆ อย่างเมื่อวานเนี่ยเมย์ก็ทำ vision board อันใหม่เสร็จไปแล้วนะคะ ได้มา align กับตัวเองมากขึ้นว่าแต่ละโปรเจกต์ที่เราทำอยู่เนี่ยเราทำมันเพราะอะไร แล้วเรายังเห็นคุณค่าของมันเป็นในทางไหนบ้างอะไรเงี้ยแล้วก็เห็นว่าเราอยากจะใช้เวลากับใครมากขึ้น หรือกับใครน้อยลงอะไรเงี้ยค่ะ การที่เราได้มา reflect อะไรแบบนี้มันจะทำให้เราใช้ชีวิตแบบมี alignment แล้วก็ตื่นมาอย่างมีความสุขแล้วก็มีความหมายมากขึ้น ใครที่แบบทำ social media detox ไม่ได้อะไรเงี้ยก็ลองมาหาสถานที่ในธรรมชาติอย่างนี้ดู อย่างอันนี้เมย์ก็อยู่ที่ลาเอนาตูที่ปราณบุรีเนาะแต่ตอนนี้เมย์ก็นั่งอยู่คนเดียวทุกคนเหมือนบ้านตัวเองไปแล้วเนี่ยค่ะ นั่งอยู่หน้าห้อง beach front เลยอะแบบชอบมาก
ฮัลโหลค่ะทุกคน ตอนนี้ก็คือกลับเข้ากรุงเทพเรียบร้อย เป็นมุมบ้านเดิมที่เราคุ้นเคยนะคะ หลังจากไม่ได้ใช้โซเชียลมีเดียมาเลย 4 วัน เมื่อเช้าเมย์ก็คือเปิด Instagram เข้ามาเช็คความเป็นมาของ Account ตัวเองบ้าง ก็แบบ เฮ้ย มันก็เป็นไปได้นี่หว่า ก็ยังแบบสามารถ grow account มี followers เพิ่มขึ้น มีคน DM มา แต่มันก็ไม่ได้ urgent ขนาดนั้น เพราะเราก็บอกแล้วอะไรเร่งด่วนให้ LINE มาหาเราได้ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยติดใจมาก รู้สึกว่าการที่ไม่ได้ใช้โซเชียลมีเดียไม่ได้ส่องชีวิตคนอื่นอะ มันทำให้เรามีพลังชีวิตกลับมาในการทำอะไรที่มันแบบใช้ความคิดสร้างสรรค์หรือรู้จักตัวเองมากขึ้นในด้านต่างๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยติดใจนะคะ จะบล็อก Instagram ไว้ตลอดเวลา แต่ทีเนี้ยถ้าเกิดว่าต้องใช้ทำงานก็คือจะไป unlock มัน คือการที่เมย์ทำให้มันล็อกไว้ตลอดเวลา มันจะ prevent การทำ mindless scrolling เพราะว่าสังเกตตัวเองและหลายครั้งที่รู้สึกเบื่อหรือว่าประชุมอยู่แล้วแบบความเขาเรียกว่าอะไร attention มันสั้นอะก็จะไปเปิดแอปแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ การที่เราบล็อกมันไว้อะมันก็เลยจะทำให้เราใช้มันแบบมี intention มากขึ้น นอกจากนี้ก็ยังไปเซตใน Apple อะว่าให้เราใช้โซเชียลมีเดียได้แค่วันละ 1 ชั่วโมงเท่านั้น โอเค ถ้าเกินเราจะได้มีสติว่าฉันใช้เยอะแล้วนะวันเนี้ย ก็ค่อยไปเพิ่มเขาเพื่อว่าทำงานหรือ whatever อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เดี๋ยวจะดูนะว่าการเปลี่ยนพฤติกรรมแบบเนี้ยมันส่งผลอะไรต่อชีวิตบ้าง แต่ที่แน่ๆนะ 2 วันที่ผ่านมานอนดีมาก สามารถนอน 4 ทุ่มแล้วก็ตื่น 6 โมงเช้าเป็นชีวิตในฝันมากทุกคน ก็เดี๋ยวจะดูกันต่อไปนะคะว่าจะทำได้นานแค่ไหน ใครยังไม่เคยทำ Social Media Detox เลยอะแนะนำรู้สึกว่าคนติดกันมากจริงๆเนาะไม่ว่าจะเป็น IG Facebook TikTok อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ลองดูแล้วเราจะได้พลังชีวิตกลับคืนมาค่ะ อยากให้เมย์ทำ challenge หรือว่ากิจกรรมอะไรทดลองอะไรอีกก็คือคอมเมนต์มาคุยกันได้นะคะ ใครมีความคิดเห็นยังไงกับเรื่องนี้ก็คอมเมนต์มาคุยกันได้เช่นกันค่ะ แล้วพบกันใหม่วันศุกร์หน้านะคะ บ๊ายบาย